ครบนะคะ ตอบทุกโจทย์ปัญหาเลยนะคะ ขนาดซุปตาระดับประเทศของเมืองไทยนะคะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องเอมี่กิติยานะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยากจะมาเมาส์มอยนะคะ แล้วก็รีวิวสกินแคร์ตัวหนึ่งนะที่แอมใช้ติดต่อกันนะคะ เป็นเวลา 14 วันนะคะ แล้วก็อยากจะมารีวิวนะเนื่องจากจริงๆเนี่ยเราเคยรีวิวน้องคนนี้ไปแล้วนะคะ เมื่อประมาณกุมภาปีที่แล้วนะคะ ก็คือคลิปวันวาเลนไทน์ที่แอมถ่ายกับแฟนแอมนั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนจำได้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยนี่กิฟฟารีน HYA Intensive Whitening P Serum นะคะ ซึ่งขวดเนี่ยเขาจะมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นะคะ ตอนนี้เนี่ยขึ้นขวดที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ชอบมาก แล้วก็ราคาเขาเนี่ยไม่ได้แรงไม่ถึงหลักพันด้วยนะ ก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะว่า 14 วันที่ใช้แล้วเนี่ยผิวก่อนใช้กับหลังใช้นะคะ เป็นยังไงนะ เพราะว่าคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะหานะคะเป็นสกินแคร์ที่ช่วยนะคะในหลาย ๆ เรื่องเนาะซึ่งไฮยาลูรอนนะคะของแบรนด์กิฟฟารีนเนี่ยเขาไม่เหมือนแบรนด์อื่นเขาจะเป็นไฮยาลูรอนนะคะ ธรรมชาติจากประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นสูงมาก ๆ นะคะ ที่ดูแลผิวเนี่ยถึงชั้นลึกเลยนะคะ ก็คือช่วยเติมเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสให้ผิวยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่เคยใช้สกินแคร์ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นมะนาวคาเวียร์ด้วยนะคะ ที่ช่วยให้แบบผลัดเซลล์ผิวได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผิวกระจ่างใสนะลดพวกจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีซากุระ extract ด้วยนะคะ ซึ่งตัวซากุระ extract ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเนี่ยลดริ้วรอยนะคะ ให้ผิวเนี่ยลดความหมองคล้ำมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเกราะป้องกันผิวนะคะ ให้ผิวแข็งแรงเนาะแอมชอบมากเลยทุกคนคือแอมใช้นะคะ เมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ กุมภาแล้วก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะขวดหนึ่งใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ปริมาณเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ 27 ml นะคะ ก็จะใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะ ซึ่งเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อแบบ เป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อเซรั่มนะพรีเซรั่มที่บางเบาซึมเข้าผิวได้เร็วมากๆนะ อย่างเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหานะ เช่น ออกไปโดนแดดเยอะๆนะคะ หรือว่านอนแอร์แล้วเกิดแบบรูขุมขนกว้าง หรือว่ามีพวกรอยสิวรอยดำต่างๆนะคะ น้องคนนี้เนี่ยก็คือช่วยแก้ปัญหาได้หมดเลยนะ เรียกได้ว่าครบนะคะ ตอบทุกโจทย์ปัญหาเลยนะคะ และที่สำคัญราคาไม่แรงด้วยนะทุกคน เอาอย่างนี้พูดกันมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูนิดนึงนะว่ารูปก่อนที่แอมจะใช้นะคะ น้องคนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เมื่อประมาณ 14 วันที่แล้วนะคะ ก็คือจะสังเกตได้เลยนะว่าผิวของแอมเนี่ยจะมีรูขุมขนที่ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีรอยสิวนะคะ ที่หน้าเนาะก็จะเห็นรอยดำค่อนข้างชัดนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองใช้นะคะ น้องคนนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะไฮยานะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีลายของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครีมนะคะ แล้วก็มี sleeping mask ด้วยนะที่ใช้ควบคู่กันไปนะคะ ก็ใช้คู่กันได้เลยนะ จะสังเกตได้ว่า หลังจากที่เราใช้ไปแล้ว 14 วันนะคะ ผิวใสนะคะแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ รวมถึงทาได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องผิวนะก็อยากให้ไปลองดูกันนะคะ โอเค พูดกันมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวขอให้ไปดูเลยละกันว่าเวลาที่แอมใช้เนี่ยใช้ยังไงจ้า ไปดูกันเลยจ้า กลับมาเจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะ ซึ่งจะให้เพื่อนๆเนี่ยดูหน้ากันแบบใกล้ๆเลยนะว่า ผิวตอนนี้นะคะ คือแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ แล้วก็รูขุมขนนะคะ ที่กว้างๆบริเวณนี้นะคะ ก็ดูแบบว่ากระชับมากขึ้นนะคะ แล้วก็รอยสิวรอยดำนะคะ ก็ดูจางลงด้วยนะคะ นี่ก็คือผิวสดเนาะแล้วก็จะมาลงนะคะเป็นน้องคนนี้นะคะให้ดูเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยแอมก็จะใช้นะคะทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ใช้แค่1 drop นะคะทุกคนแอมจะ drop ไป ซึ่งสังเกตได้เลยว่า เนื้อของเขาเนี่ยจะบางเบานะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะนะ ก็จะทาไปนะคะ ซึมง่ายนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีปัญหาแบบ หน้ามันหรือว่าหน้าแห้งเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยเนาะซึ่งสังเกตได้เลยว่าเวลาทาไปแล้วเนี่ยผิวมันก็จะดูแบบ ฉ่ำๆนิดนึงนะแต่ว่าทาไปแป๊บเดียวนะคะเขาก็จะซึมเข้าผิวไปเลยนะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะที่เราใช้น้องคนนี้ไปนะคะ เมื่อประมาณเดือนกุมภาเนาะที่ช่วงที่แฟนมานะคะ ช่วงวาเลนไทน์เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยแอมก็จะใช้นะคะเป็นน้องคนนี้แล้วก็จะต่อนะคะด้วยครีมหรือว่า sleeping mask ก่อนนอนนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยฟูแล้วก็อิ่มน้ำมากขึ้นนะสำหรับใครที่ต้องการแบบความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดที่สำคัญคือเวลาที่เราทารองพื้นเนี่ยไม่ทำให้รองพื้นมันหรือว่าเปลี่ยนสีด้วยนะคะนะ โอเคค่ะที่เราทุกคนหลังจากที่แอมนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยดูหน้าสดนะคะแล้วก็วิธีการใช้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับน้องตัวนี้เลยนะคะ HYA จากกิฟฟารีนนะคะ จะบอกว่าขนาดซุปตาระดับประเทศของเมืองไทยนะคะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงเลยนะคะ600 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้นะคะทั้งใน Shopee Lazada นะคะ หรือว่าตัวแทนกิฟฟารีนเช่นกันค่ะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะ จะบอกว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะคะ คงจะเห็นหน้าสดไปแล้วนะว่าก่อนนั้นก็คือมีรอยสิวนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้าง แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยก็คือช่วยนะคะลดรอยสิวให้มันดูจางลงนะ แล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะ ลดริ้วรอยต่างๆนะคะ รวมถึงคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะ เพราะว่าเขาจะไม่ใส่พาราเบนนะคะ หรือว่าสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะทุกคนคือดีมากๆจริง แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้อยู่แล้วชอบยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากดูแลผิวแบบขั้นสุดนะแนะนำนะคะว่าให้ลองไปซื้อใช้นะคะ จะเป็นลายของเขาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพีเซรั่มน้องคนนี้นะคะแล้วก็จะมีแบบเป็น sleeping mask มีครีมต่างๆนะคะ ที่จะมาแบบว่าจัดเต็มนะคะ เรียกได้ว่าเติมเต็มผิวนะคะ แล้วก็ดูแลผิวอย่างขั้นสุดนะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้ได้ดูแล้วนะคะ ใช้กันแบบจัดเต็มนะคะ 14 วันแต่จริงๆก็ใช้มาตั้งแต่ ปีที่แล้วนะทุกคนอยากให้ทุกคนไปใช้จริงๆเพราะว่าราคาไม่ถึงพันนะคะหลักร้อยเท่านั้นแต่ว่าใช้แล้วแบบเห็นผลจริงนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มารีวิวนะคะเมาส์มอยแต่เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะแล้วถ้าคนไหนนะคะอยากให้แอมทำคลิปรีวิวอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะรออ่านคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย